สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบปกันอีกแล้วกับซ่องน้องเดือนพี่น้องเอ้า อย่าได้พอน้องเดือน มันทางโหดเกินพี่น้องเอ้ย
จะเกิบเจ้านะขอเตรียมของไว้เฮ้ย
เบิกทางไปพี่น้อง โหดขนาดพี่น้องเอ้ย บาด
ทางสิไปตลาดก็ทำทางสิไปอัน เซ่พี่น้องเอ้ย
ทางกันไปตลาดกระแสบทางเขาป่าเขาดงพี่น้องเอ้ย
เออ ทางลงห้วย
ทางลงหวยพี่น้อง มันเป็นทางลัด เพราะว่าทางทางใหญ่ก็ไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
เพื่อนคือการทางใหญ่เลย
เปื้อนเปื้อนกว่าทางอันนี้อีกเพราะว่าเป็นดินแดงปาดพี่น้อง
อ๋อมีน้ำห้วยซับ คืออ้าววันนี้สิไปได้บ่ปัญหา
สิไปได้บ่งานนี่พี่น้อง อ้าย
เอ้ย
ปาดทุ
ตึกมาสะดอกสะดุ้ง
ผลน้องเดือนผลน้องเดือน
โอ้ ย
ดีๆได้ เป็นไรเจ้า
ลงได้เจ้าก็ได้
ว้ายพี่น้องตึกสะดุ้งอยู่กับมี่ อันยับต่อไปนะหมอมันเป็นตุกลุกนะ อ้าวบาทนี้ <laughs> อ้าว
พี่เกือบไปก่อนแล้ว
เสือขวมไปบ่ได้ได้บัดนี้
อย่าขอขอละ
บาทฮะ แม่น้องมิ้นเอาเกิบไปก่อนพี่น้อง พลาดลงในเกมเลยพี่น้องเลย เอา
มุมมุมหมื่นไหน ไม่เลื่อนเลย
มันบ่พลาดบ่สั่น พี่น้องอยู่วิทย์เราคัดหนึ่ง น้องแคทเราบอกล้าควมพี่น้องไงพอน้องเดือนเอาควม
มันหมื่นเฮ้ย
แล้วมันแล้ว อ้าวอย่าไหนอย่าลงทางงามๆไหน <laughs> ทางไปตลาดกับป้าทางสิไปอันดงเอารถพี่น้องเลย
ลงซี่ลงซี่
ย่างเห็นเสียว
เออมันลื่นเอาแกงมาก่อนโทรศัพท์นะ
ไหวบอกแก่เสือยังมีรุ่นอยู่ได้เฮ้ยแก่โทรศัพท์ผูบ้านใดได้
เดี๋ยวหน่อยสิเกมน้ำหน้าพันดอก
เวลาลงแล้วก็ อายุมันลงถึงทางเนาะ เข้ามามานี่มาชู
อ่ะเถอะน้ำมันลงดิ
โอ้ยเทียมเก้า
โอ้
โหลดเท้าต่ำนะเฮ้ย น้ำเขาท่อได้
ทำขอโทษบ่เป็นยัง
เออคันบอกเป็นยังแล้วคันโหลดบิดอยู่คันโหลดดับนะห้วย เกมอีกแล้วไปต่อพี่น้อง ยังสองหวย พี่น้อง อีกแล้วพี่น้อง หวยที่สองไปรุ่นกันว่าสิเป็นจังไดพี่น้อง
ปวดคือสิบ่เปื้อนบ่ได้ดอกขวดโอ้
โยหวยที่สองพี่น้อง
ทั้งบ่เปื้อนบ่เปื้อนอยู่แต่ว่าน้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้ อ้าโจ้
อยู่ว่า
อ้าย รอดพี่น้องน้องสลามาที่รัก น้องสลามาที่รังพี่น้อง จะขี่เป็นจังไร
เอาบ่
รอดบ่ น้องแคทไปก่อนพี่น้องเอ้ยผ่านสองหวยแล้วพี่น้องยังอยู่หวยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปรุ่นเบิ่งอีกพี่น้องว่าสิเป็นจังได พี่น้อง
โอ้ขัวหักเด้อบาดเอ้ย้
โอ อันนี้โมเมนต์หวยได้พี่น้องหรือว่าหวยอยู่บ่
ห้องห้อง
ห้องตัวนี้ห้องพี่น้องโมเมนต์หวย น้องแคทน้ำหนาพี่น้อง เป็นน้องเดือนอยู่กลางน้องสลาอยู่น้ำลังพี่น้อง โอ้ยเสียงรถเนี่ยก็อ้อนแอดอ้อนแอด คือจังมีความสุขแท้พี่น้องเอ้ย หรือว่าพ่อแล้วบ่ <laughs> ไปเบิ่งยังอยู่ห้วยหนึ่งพี่น้อง ทางไปตลาดเมื่อนี่พี่น้องเอ้ย ทางไปตลาดหรือว่าทางไปดง ห้วยที่สามพี่น้อง อาย ห้วยนี่บ่มีน้ำ เอากด สาธุ น้องแคทนำหนาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือหนทางของเฮาเนาะ โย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 พาข่อยลงโศกได้
ทางลาด
ทางไปตลาดได้นี่พี่น้อง
พอแล้ว
ตอนนี้ก็ฮอดทางใหญ่เลยพี่น้อง ทางใหญ่ก็สิประมาณนี้โยโยว้าโศก ไป พี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นทางใหญ่หรือว่าทางน้อย อันตรายเบิดเลย อันนี้คือทางไปตลาดของเฮาเนาะพี่น้อง มุกบืนไปจนได้แต่ว่าขากลับนี่ยันฝนตกห้ำอยู่พี่น้องสังเกต มืดผ้ามืดพ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ โธ่ โงนพ้นโงนบักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้อง สิรอดบ่เมื่อนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยทางของเฮาพี่น้อง โหดขนาดเลย เอาเอา ปี๊บ ทางอันทางเทิงนะเที่ยวบ่ได้เลยพี่น้อง ทางเทิงนะ เขาต้องลงมาเที่ยวทางลุ่มนี่ ปกติมันจะเป็นทางสองเลนเลนขวากับเลนซ้ายเขาก็จะเที่ยวข้างซ้าย แต่ตอนนี้ก็ไปก็ลงมาเที่ยวเลนหลุมมาเลย เพราะว่าเลนเทิงน่ะมันเที่ยวบ่ได้ ทางมันอันตรายเกินพี่น้อง น้องสลาแซงไปแล้วพี่น้อง แซงเป็นแซงพี่น้องเอ้ย อ้าวน้องแคทก็บ่ยอมพี่น้อง น้องแคทฝ่าวขึ้นเลย แล้วพี่น้องไปพอก็อยู่ตลาดเนาะพี่น้อง ฮอดตลาดแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องตอนอยู่หัวได้ลืมยะนี่
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
ว่ากันมาหกคนพี่น้องเมื่อนี้ ลุยหกคนเลยน้องเยี่ยมก็มาพี่น้อง
จะเป็นมากับน้องเยี่ยมสองคนพอแห้งได้สุกโลกกัน ลบเมื่อ ไปรถกัน ลบเมื่อทางตีไร
ขาเมื่อสิเมื่อทางเก่าบ่ หรือแนวใด
น่ะ
ไปผ่าเลาะนะพ้นสิมาเลย
หมอบ่ทันได้ขับรถแห่งว่าเอาเลยทางเก่าบ่เมื่อหมอ
โอ้ยมันหนีกูจะคิดว่าอย่างไรชู
เพิ่นย่าน
ค้าหนีกูเมีย
เอาขาหนีบ น้องเยี่ยมย่านได้พี่น้อง
พึ่งเนาะนี่เนาะ
ค้า
เอา
เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้มันก็พึ่ง
กูถือประจานมัน
แม่เท้า
แล้วนี่วะ
ใครแต่เงียบพอแตก น้องเยี่ยมย่านแห้ง ได้ยังแน่เลย
ได้แต่ส่งตัวเดียวยังไม่ได้อะไรกินเลย
จกตัวหนึ่ง น้องเดียน้องเยี่ยมได้ยัง
อืมไม่ได้ยัง
ได้ส่ง อันจะได้ไม่เท่านะ
เอาบ่
บ่ดอกลูกกินบ่ได้ อีดากินบ่ได้บ่มีเขียว
ไปกินบ่ได้นะ
น้องดา
อันเท่าไดก็ เจ้าบ่ไปเขียวสินะ
แม่ได้เลยแม่ได้แนวกินเลยยังแต่ลูก จักสิเอายังมาให้ลูกได้ยังไม่เท่า
น้องไก่
ได้น้องไก่ อืม
เอาไปทอด โอ้โหเต็มไม้เต็มมือเลยนะ
เป็นพวง
เออพอ
จะไปกินได้เทียงนาน้อยเหรอ
พอน้องเดือนน่ะได้หลายอย่างเลย
เนี่ยได้ไล่กูมูนะจ๊ะ
พ่อ ตั้งใจมาซื้อสำนี่แหละ
ยังกินเดินนะ
เอาจนเอาเอาจนนั่นเมื่อบ่ได้ครับ
หนทาง หนทางเปื่อนเกินเพิ่นว่าเอาให้เต็มที่ไปเลย
คือสิเต็มที่แล้วแหละฉันไม่ได้
แม่น้องมินซื้อขนมพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ขนมกับหอย วาดได้ยังแน่บัดนี้
ลายพี่น้องจ๋า
ลายอะไรแนวแซ่บอยู่ไม่เท้าน้ำอันนั้นนะ
ได้ห้อยไปออมอื้อ
แซ่บบ่ เอาซื้ออันหนึ่งมาให้ลูก
คือหวานน่ะเอามึงกระซื้อ
เออ
โกโก้นะมึง
ซื้ออันหนึ่งโกโก้มาให้น้องเดือน ลองเบิ่ง
พวกบ่มีกระตาหลุดบ่พากันซื้อ
เออ ปาด ได้ของโปรดมาฝากพอน้องเดือน
โอ้
จับเอา
ลูกชิ้นใหญ่
กินลูก
โอ้ยเกือบบริกินพี่น้อง
หมากแห้งลูกชิ้นใหญ่
เออไปยังน้องไก่ต้องดูขนาดเนี่ย
ปาดพี่น้อง แล้วปลาหมึกโลหนึ่งกินของโลลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แล้วก็ได้หมูกระทะสุดหนึ่งแม่น้องเดือนอยากพี่น้องเอ้ย
หลังจากนี้ หลังจากหลังจากนี้ได้ใช่
หลังจากนี้ก็
กิน กินมาม่าเลย
กินหน่อไม้
กินหน่อไม้
เดี๋ยวปากดังพี่น้อง ได้มามังกร
ให้ลูกศิษย์มาอีกหนึ่งเลยเนาะ ไปลูกกระโปรงเข้าไป
แล้วก็ได้ส่งมาให้น้องดา
โคตรโพ่ว่าใหญ่เนาะ
อืม ของหมากเพิ่น ลูดออกตีเจ้ากันเลย น้ำลายแตกน้ำ หิวข้าวเลยแม่น้องเดือนเห็น
อืม
อืม
ใหญ่โพดโพดพี่น้อง
เป็นแต่สะออนหมกหมู่น้องหิวบ่ไหว
เต็มแล้วพอแล้วฮะ
ทงหาพัน
เป็นทงบ่โซ
เออทงหาพันสามหน่วย
โอ้ยกระใส่พักหน้านะคะโอ้ย
โอ้ยนัก
สี่
ปาด
อืมสี่
บ่แจ้งพี่น้องเลย
หนา
ตัวสนุกเลยสู
หอยมาเข้า
อืม สะเล่งกับตีนแตกเลย ของหมากเพิ่นลูกชิ้นใหญ่
ใหญ่เกิน
ตกลงเราอยู่อยู่ดีไหมเนี่ย
แดดเกินพี่น้องเอ้ย เป็นไงแสบบ่ สุดยอด ได้หลายอันหลายแนวพี่น้องเอ้ยก็สิได้กลับไปแล้วบัดนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อไปที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พบกันคลิปหน้ากราบสบายดี
สวัสดีพี่น้อง